ขอเสียงปรบมือดังๆนิดนึงได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับก่อนอื่นครับขออนุญาตครับสวัสดีครับคณะผู้บริหารนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของเราในวันนี้ครับกับงานนะครับแถลงข่าวครับเปิดตัวรายการนะฮะ Amazing Boy Thailand นะครับและวันนี้ครับอยู่กับผมครับเจิ้นวีรกิจวัชรศิวราครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับเรามีการไลฟ์สดนะครับในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตทักทายครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็วันนี้ครับเรามีผู้บริหารนะครับที่บินตรงนะครับจากเมืองจีนมาร่วมงานที่ไทยด้วยนะครับผมขออนุญาตทักทายเป็นภาษาจีนสักนิดหนึ่งนะครับ尊敬的各位领导、各位嘉宾、女士们、先生们以及各位媒体界朋友们，大家下午欢迎芒果国际国际部高级总监艾勒凡先生上台有请ขอเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับนะครับคุณเอลฟานนะครับ General Manager นะครับ Mango TV National Business Development Department นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ และท่านต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณโอหยางนะครับโปรดิวเซอร์ของรายการนั่นเองนะครับ好的，接下来请大家用最热烈的掌声欢迎湖南卫视节目制作人欧阳女士上台，有请。好的，首先呢，要跟两位领导呢说一下，สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ 一位呢，欢迎来到我们的泰国。那么现在请两位呢跟大家 say hi，以及呢自我介绍一下，เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนะครับ say hi กับทุกคนนะครับรวมถึงแนะนำตัวนิดนึงครับ
OK，曼谷的朋友，大家好啊，今天很荣幸来到这里，也感谢万台的领导和我们的 Super Mentor 的导师在这里。我们今天借这个场地来去发布我们整个 Amazing Boy Thailand 的这个整个的项目。
ครับผมก็เดินนะครับขออนุญาตสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงกับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นั่นเองครับต้องขอขอบคุณ Super Mentor นะครับรวมถึงผู้บริหารจากช่องวันทุกท่านมากๆเลยนั่นเองครับ
大家好，我是来自湖南卫视节目制作人欧阳宇。大家好，非常荣幸在这里跟大家见面，谢谢。I love Thailand。
ฮ่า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 อันนี้ผมก็ไม่ต้องแปลแล้วนะฮะ แน่นอนครับคือคุณโอหยางนะครับมาจากนะครับสถานีนะครับฮูหนานเวยชื่อนั่นเองนะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่มา Super Mentor ทุกท่านด้วย แล้วในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับกับทาง Super Mentor นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่ารายการนี้เป็นรายการ Reality Survivor ที่ค่อนข้างที่จะใหม่มากๆจริง ๆ แล้วก็ได้รับเกียรตินะครับจาก Super Mentor ทั้ง 3 ท่าน รวมถึงครับเรายังมีครูหรือว่า mentor อื่นๆนะฮะที่จะสอนในแขนงต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะครับ Super Mentor ของเรานะครับพี่เอศุภชัย คุณบี้ธนภาคนะครับและคุณฝ้ายพีรญา ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับด้วยครับ好的，那么现在呢，我们要跟超级导师一起聊天นะครับ
เดี๋ยวผมเป็นล่ามให้เลย
ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาต <laughs> ไปรับได้เลยครับพี่ๆครับรบกวนด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เอพี่ๆครับสวัสดีครับพี่ฝ้าย
ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
นะคะ
ขออนุญาตให้ทั้ง3ท่านทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการนิดนึงครับเดี๋ยวเริ่มจากพี่บี้ก่อนเลยก็ได้ครับ
สวัสดีทุกคนครับ大家好，我是徐志贤，大家好。
สวัสดีนะคะ เอเจียค่ะ พี่เอศุภชัยค่ะ
เย้เอเจีย
ให้เรียกพี่เอว่าเอเชียได้เลยนะคะ
ครับผม นะฮะ
สวัสดีค่ะ大家好我是ฝ้ายค่ะ
นี่ผมถามนิดนึงครับแน่นอนครับว่าโปรเจกต์นี้ค่อนข้างที่จะใหม่มากๆในเมืองไทยและผมเชื่อว่าใหม่มากๆในวงการบันเทิงด้วยซ้ำนะครับอยากทราบนิดนึงว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทั้ง3ท่านตัดสินใจมาร่วมโปรเจกต์นี้นั่นเองครับในฐานะ super mentor นะครับที่จริง super mentor จะมี4ท่านอีกท่านหนึ่งก็คือคุณนนกุลนะครับซึ่งวันนี้ติดภารกิจไม่สามารถมาได้นั่นเองครับเดี๋ยวเริ่มจากพี่เอก่อนดีกว่า
เริ่มจากตามลำดับอาวุโส
เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่
เจ๊ใหญ่ให้เรียกพี่เอว่าเอเจียนะคะ
เอเจียเอเจีย
A 姐姐A 姐姐。
อย่างเนี้ยค่ะ คือแบบเล่าให้ฟังเลยแบบ real ๆเลยนะคะ มีอยู่วันหนึ่งแบบว่านอนดูหนังจีน เพราะว่าตอนนี้ติด entertainment ของจีนมาก ก็หลุดจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้นั่งนอนดูอยู่ แล้วก็มีโทรศัพท์ติดต่อมาบอกว่ามีรายการนี้เกิดขึ้น ซึ่งเราในฐานะที่เป็นผู้จัดการดาราหรือนักปั้นน่ะกำลังหาวิถีทางที่อยากเอาคนไทยเข้าสู่กำแพงเมืองจีน แบบอารมณ์พี่บี้แบบเนี้ยค่ะ แล้วมันหาวิธีไหนก็แบบว่าไม่รู้ยังไม่มีหนทาง แล้วก็รู้สึกว่าเวลาน้องเขาติดต่อมา อันนี้ค่ะ มันจะทำให้พี่เออะสามารถเอาหนุ่มไทยที่ละมุน ให้บรรดาแม่จีนหรือทุกคนได้รู้จักและได้เจออย่างเนี้ยค่ะ พี่เอก็เลยตกลงรับปากเลยโดยไม่คิดอะไรเยอะเลย เพราะว่ามันเป็นโอกาสเดียวที่ทำให้
ครับผม
entertain ไทย go ไปสู่ China อย่างเนี้ยค่ะแล้วก็ได้รู้จักกัน
ครับผม
แล้วก็พี่เอรู้สึกว่าผู้ชายของเราอะค่ะ ก็หล่อไม่แพ้พระเอกจีนอย่างเนี้ยค่ะ เราก็เลยอยากให้ทุกคนได้รู้จักอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผมนะ
ขอบคุณนะคะ
我大概给大家翻译一下，刚才呢，就是 A 姐说的是，我刚才质问的是为什么A 姐呢来参与到这个节目呢？ A 姐就是说呢，其实那一天她是在她家里面看了，就是按中国的一些剧和作品，然后她想呢就是如何把泰国的艺人走进中国的市场。那么就有一个人打电话给她说，那你有没有对这个项目有感兴趣？那说那肯定呢，非常非常 OK，因为他本身也是非常喜欢看中国的剧，然后他的想法呢，就是其实泰国也有很多很多的优秀的演员也想把泰国的一些优秀的演员走到中国市场นะครับปรบมือ
ขอบคุณนะคะ
ต่อมาพี่บี้นี่ครับพี่บี้นี่ผมขอเป็นภาษาจีนเลย中文版好不好？
来，พูดไทยหน่อยดีไหมครับพูดไทยก่อน
เอาพูดไทยได้ครับพูดไทยไทยและจีนเลยนะคู่กันเลยพี่ฮะ
ก็จริงๆ อย่างแรกก็คือผมเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับทาง Mango TV เนาะเพราะว่าหูหนานเว่ยชื่อเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยเป็นช่องที่ใหญ่มากๆนะฮะแล้ววันนี้ได้มาร่วมกับช่องวันนะครับผมเชื่อว่าความยิ่งใหญ่สองฝั่งนี้มาปะทะกันเนี่ยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ให้กับคนดูแน่นอนนะครับ แล้วก็ Amazing Boy Thailand ครั้งเนี้ยมันเป็นรายการที่มัน on สู่ทั่วโลกเนาะเด็กๆทุกคนไม่ว่าคุณอยู่มุมไหนในประเทศไทยเนี่ยคุณสามารถที่จะมาประกวด แล้ว Shining ผ่านรายการนี้นะ ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้ทำตามความฝันของตัวเองได้แน่นอนครับ
ครับผม
就像我说的，其实湖南卫视跟ช่องวัน就是其实是在中国跟泰国就非常大的一个平台，所以今天两个平台，我觉得肯定会摩擦出非常大的一个火花。然后每一个练习生们如果来比赛的话，我觉得透过 Mango TV 还有ช่องวัน，我觉得肯定会让全球的人都能认识到你。所以我希望大家可以加油，努力做好自己的本分，然后追逐自己的梦想，加油！
ครับผมนะครับพี่ฝ้ายครับ
ค่ะก็อันดับแรกเลยวันนั้นตื่นเต้นมากที่มีคนติดต่อมาว่าให้เป็น mentor นะคะด้วยความที่เราก็มีแฟนๆอยู่ที่จีนแล้วเราก็รักในความเป็นจีนวัฒนธรรมของจีนเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ไปจีนบ่อยแล้วรู้สึกว่าเราไม่ตัดสินใจไม่ยากเลยในการที่จะตอบตกลงนะคะก็ดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณทาง Mango TV ด้วยที่ให้ฝ้ายได้รับเกียรติในการที่จะเป็น mentor ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
พี่ฝ้าย也说呢，也是首先也先是特别的开心，以及呢是特别的荣幸能参与到此次的项目，因为他本身呢也是经常去中国，也是特别特别的爱的中国的文化，也是特别特别的感谢呢，就是 Mango TV 的邀请啊，也是特别特别的开心，谢谢你们的邀请ครับ
ขอบคุณค่ะ
แน่นอนครับผมเชื่อว่าอันนี้เป็นรายการนะครับ
谢谢。
Survival Reality แบบดูโอแบบคู่ปกติจะเป็นแบบเดี่ยวแบบเดี่ยวแบบเดี่ยวอันนี้แบบคู่ผมเชื่อว่าในฐานะ super mentor มันมีความท้าทายมากๆจริงๆพี่เอคิดว่ายังไงว่าตัวเองมันจะยากไหม
พี่เอว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายจริงๆ เวลาเป็นคู่อะค่ะ มันจะมีแบบพลังบางอย่าง เขาเรียกว่า
ครับ
มี eye contact ของแต่ละคนสู้กันอย่างเนี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วรายการเรามีการเปลี่ยนคู่สลับกันด้วยอะค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะพี่เอว่าอันเนี้ยค่ะ ซึ่งมันจะทำให้ท้าทายยิ่งไปอีกไอเนี้ยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวรอดูนะคะ เหมือนเราดูอะไรก็แล้วแต่ถ้าโดดเดี่ยวเดียวดายอะมันจะรู้สึกแบบว่ามันเปล่าเปลี่ยว แต่เวลามันเป็นคู่อะมันจะมีแบบว่ามุมของแบบว่าจิ้นฟินอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แล้วทุกคนจะได้มาลุ้นกันในรายการว่าเราจะจิ้นจะฟินอะไรกันแบบไหนยังไงอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ครับโอเคครับพี่เอ是说呢，因为我们的节目是养成节目，而且呢，这个是它的特点呢是双人的，所以双人的先当比单人的比较难，因为呢，我们这可能是要看呢，就是他们的眼光也好了，甚至呢是，其实我们有 CP 有对，可能有拆又分又合体又分又合体，所以呢，在这一点真的是让人呢非常非常的激动，请大家期待一下ครับพี่ฝ้ายละฮะ
สำหรับฝ้ายฝ้ายรู้สึกว่ามันจะมีความน่ารักแน่นอน แล้วมันก็จะเขาเรียกว่าลุ้นไปด้วยทุก EP แน่นอนนะคะแล้วก็เรารู้สึกว่าเราในฐานะ mentor เราก็อยากทำให้ฝันของน้องๆเนี่ยเป็นจริง โดยการผลักดันแล้วก็ดึงความ shining ของเขาออกมา แล้วทุกคนจะได้เห็นความเซอร์ไพรส์ในนั้นแน่นอนค่ะ
ครับผมนะครับพี่ฝ้าย呢也是说呢，就是这个节目应该是特别特别的精彩的。那对于他是超级导师，他会帮助以及呢协助呢，就是使选秀的嘉宾更把自己的亮点展示出来，真的会非常พี่ฝ้าย也会非常非常的努力做到这一点ขอบคุณมากๆจริงครับบีบี้เลยครับ
ก็อย่างที่ผมจริง ๆ เมื่อกี้ตอนที่เราไลฟ์สดผมได้ยินเพลง Born to Shine เนาะผมอยากจะพูดถึงเพลงนิดนึงคือเพลงอ่ะค่อนข้างที่จะดีมากนะฮะมันแบบมันกระตุ้นทำให้คนอยากเต้นมากๆนะฮะแล้วก็ผมอยากจะเห็นเด็กๆทั้งหมดที่รวมทุกคนนะฮะเต้นอยู่บนเวทีนะฮะผมอยากจะเห็น moment นี้มากๆนะฮะแล้วก็สำหรับที่เป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ามันก็เป็นความสามัคคีที่จะสร้าง friendship ระหว่างคู่ที่ทำอะไรที่ต้องโชว์เป็นคู่เป็นดูโออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นท้าทายอีกแบบหนึ่งเพราะว่านอกจากสิ่งที่เราต้องซ้อมกับตัวเองแล้วแล้วเรายังต้องช่วย support คู่หูของเราให้มันดีด้วย ผมว่าเป็นอะไรที่เป็นการฝึกก่อนที่จะเข้าวงการบันเทิงนะครับ
ครับผมนะฮะ来个中文版可以吗？
ครับผม 哦，所以我听到那个我们的就是 AMAZINGBOY Thailand 的 Born to Shine 这首歌，我个人是非常喜欢，然后我也希望可以看到所有的学员们在舞台上表演这首歌。然后我觉得比较难处的地方，就可能是说你单人的比赛可能是对自己要求更多，但是如果今天是一个双人的比赛，我们要顾到自己，也要顾到我们的同伴。所以说这也是一个非常 challenge 的地方，所以大家要加油。
<laughs> ครับผมนะครับปรบมือนิดนึงครับพี่เอที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับเราได้ทราบถึงเงินรางวัล
1 ล้านบาท
1 ล้านบาท
เยอะมากเลยอะค่ะกับเวลานี้อะค่ะจะ1
เยอะมากๆจริงๆ
ล้านบาทอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 1 ล้านบาทเนอะพี่ฝ้ายเนอะ1 ล้านบาทเนาะนะฮะผมเชื่อว่าจริงๆแล้วรายการนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าจับตามากจริงเพราะว่านอกจากเป็นมี
เวลานี้อะ
super mentor แล้วได้ข่าวว่ายังมี mentor ท่านอื่นๆด้วยใช่ไหม่ฮะในรายการจะบ่มเพาะไม่ว่าจะเรื่องของดนตรีมี
ใช
music director มี dance director ต่างๆด้วยผมเชื่อว่ารายการนี้เป็นอีกหนึ่งรายการที่เข้มข้นมากๆจริงรวมถึงครับเคมีของแต่ละคู่อันนี้
ครับ
แต่ละ
ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆอยากให้ทั้ง3ท่านครับฝากถึงรายการนี้อันนิดนึงครับเริ่มจากพี่ฝ้ายก่อนก็ได้ครับ
สำหรับฝ้ายนะคะก็อยากให้น้องๆที่มาสมัครนะคะก็เตรียมตัวเตรียมใจกันมาให้พร้อมแล้วก็พร้อมที่จะดึงศักยภาพของตัวเองออกมานะคะพวกเราในฐานะที่เป็น mentor นะคะก็พยายามที่จะช่วยผลักดันนะคะแค่พกความมุ่งมั่นและความตั้งใจมาพวกเราก็พร้อมที่จะเจียระไนเนาะ support แน่นอนค่ะก็ฝากรายการด้วยนะคะ Amazing Boy ค่ะ
ครับผมนะครับ พี่เอได้
พี่เอนะคะสำหรับพี่เอพี่ตัวเองเขาเรียกเป็นอาชีพนักปั้นนะคะรู้สึกว่าเราแบบในเมืองไทยเราก็ทำเต็มที่แล้ว แล้วครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่า Go to China อย่างเนี้ยค่ะเปิดประตูเมืองจีนให้กับทุกคนนะคะก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะเปิดใจมาสมัครกันเยอะๆนะคะงานนี้นะคะทำเพื่อทุกคนเลยนะคะเพราะว่าจะสนับสนุนทุกคนให้ไปสู่จุดที่พี่เอมองไว้ว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณนะคะคนเห็นคุณมากๆในโลกใบนี้ได้เลยกับรายการของเรานะคะ Amazing Boy นะคะมาสมัครกันเยอะๆเงินรางวัลก็เยอะโอกาสดีๆมีให้กับทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ว้าว นะสำหรับบี้นะครับก็เป็นบุคคลที่ทำงานที่ประเทศจีนมาเยอะพอสมควรเนาะผมก็รู้สึกว่า ผมอยากให้เด็กไทยที่มีความสามารถเนี่ยไปก้าวสู่วงการเมืองจีนเหมือนบี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆเท่าที่เราเจอกันน้องๆหลายๆคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กที่พูดจีนเยอะมากๆนะฮะก็อยากให้ไปด้วยกันนะฮะเวลาอยู่ตรงนั้นคนเดียวมันเหงานะฮะอยากให้เด็กไทยหลายๆคนนะที่จะได้ไปเมืองจีนด้วยกันแล้วก็ให้ คนทั่วโลกเลยได้เห็นว่าเด็กไทยเนี่ยเก่งเหมือนกันแล้วก็ไม่แพ้ชาติอื่นด้วยครับ
เก่ง
ผมนะครับปรบมือนิดนึงครับนะ สุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่บี้เป็นตัวแทนนะครับซูเปอร์เมนทั้ง3ท่านนะครับ ฝากถึงรายการนี้ครับเป็นภาษาจีนนิดนึงครับ
หมายถึงบี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
就我希望这次的节目可以非常非常的完美顺利，然后我们有很厉害的团队，然后有很厉害的 staff，然后我希望大家努力加油，然后我们一二三还有นนกุล，我们四个 mentor 一定会好好的 support 你们，加油，สู้ๆครับ
ครับผมนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับ Super Mentor ของเราด้วยนะครับ 再次感谢呢就是Super Mentor 已经到现场ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
来个尖叫声好不好ครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้ Super Mentor นะครับ นั่งด้านหน้าเวทีสักครู่หนึ่งนั่นเองครับอีกสักครู่นะครับเราจะเข้าสู่นะครับในช่วงของ Photo Section นั่นเองนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในรายการของเราในครั้งนี้ครับนอกจากจะมี Super Mentor นะครับที่มากความสามารถ แล้วก็รวมถึงทีม Music Director นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากครูจุ๊บธีรวงศ์ครับครูจุ๊บครับ แล้วก็รวม ถึงนะครับทีม Dance Trainer นั่นเองครับครูเบลสุพัชยาครับสุพัชยานะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับครูเบล แน่นอนอย่างที่ผมได้บอกไปนะฮะว่านะครับเทรนเนอร์ super trainer ของเรานะครับเยอะมากจริงๆนะครับไงก็อยากจะเชิญชวนนะครับน้องๆนะครับที่อยากจะมีเรียกว่ามีความฝันนะครับอยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงนะครับอย่างมีคุณภาพนะครับเราได้จะเตรียมนะครับไม่ว่าจะเป็น super trainer นะครับเทรนเนอร์ต่างๆรวมถึงนะครับรายการของเราบอกเลยนะครับว่าที่จีนแข็งแรงมากๆจริงๆอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้มาสมัครมากๆเลยนั่นเองครับเอาละครับในช่วงต่อไปนะครับจะเข้าสู่ในช่วงของการถ่ายรูปนั่นเองนะครับขออนุญาตผู้บริหารของเรานะครับเป็น ชาวต่างชาตินั่นเองนะครับ 好的ทำการได้เลยนะครับ好了，有请各位领导、各位嘉宾看我们中间摄影师的镜头อย่างที่บอกไปฮะ พี่สื่อมวลชนทุกท่านครับหากให้มองกล้องไหนนะครับสามารถยกมือให้สัญญาณได้เลยนะครับ好的，各位媒体家们，想让我们的领导以及我们的嘉宾，那么要看哪个镜头，可以举手先的。โอเคครับเดี๋ยวมองกล้องได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวสามารถนะครับยกมือให้สัญญาณได้เลยนั่นเองนะครับ AmazingBoy Thailand นั่นเองนะครับที่จะนะครับ on air นะครับในเดือน ตุลาคมนะครับที่จะถึงนี้นะครับในวันที่ 29 นะครับทางช่องวัน 31 นะครับเวลา 22:30 น.ยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนั่น